สวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชม มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ เหตุการณ์ที่ ไม่น่าจะ เกิดขึ้นนะครับ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วครับ บรรดา รถขุดด้วยกันนะครับ ก็คือ สิ่งที่เราไม่อยากเป็นนะครับ ก็คือ อันนี้แหละคือการพลาดนะครับผม โอ้ ตกเทรลเลอร์ครับ ตกเทรลเลอร์ ว่าไงลงอีกดิเนาะ <laughs> ตอนนี้มันค้ำอยู่ครับ บูมค้ำอยู่ครับ โอ้โห ดูครับ รอยฟาดตรงนี้ครับ สีเหลืองติดเลย SY 215C นะครับ สอบถามนะครับ ทราบว่าเป็นรถของ ป๋าสมบูรณ์ครับของเสี่ยสมบูรณ์นะครับ โอ้ เอาขึ้นเทรลเลอร์ครับผม ขึ้นเทรลเลอร์ ผิดพลาดนะครับ มันลื่น ขึ้นตรงนี้ครับเนี่ย มันเอียงด้วยครับ ถนนมันเอียงครับ โชคดีที่จังหวะขึ้นไม่มีรถสวนมา รถทำงานในหน้างานนะครับ พอดีแกจะย้ายครับ จะย้าย โอ้นี่แหละพี่น้อง อันตรายมาก มันลื่นครับลื่นตกนะครับ โชคดีที่ลงทางฝั่งทางโน้นนะ SY 215C นะครับ SY 215เนี่ยตัวนี้มันกว้างนะครับ กว้าง ความกว้างของ แท็กนี่ครับ3เมตร18 3เมตร20ครับตีไป3เมตร20เลย ข้อโซ่มันจะขึ้น เทรลเลอร์แค่ ไม่เยอะครับนิดเดียว เสียหวานสิขดบ่
อะไร
บูมมันนี่เหรอ
บ่ดอก
มันคือเป็นห้อยนั่นน่ะ
เขาว่าเนี่ยกุญแจมากวะ
ติดเครื่องขึ้นมัน ยับแขนมันก็รู้ว่าคนบ่คน บ่เป็นหยังดอกทำนี่
ดินแก่นเนาะ มันคือดินหลวมมือของเสียดิ <laughs>
แต่มันบ่ฟาดเด้เฮาดึงไกลๆเอาเฮาบ่ต้องยกเฮาดึงอย่างเดียว
เขาทุบกระจกแตกเอาบ่
เปิดประตูเอา
มันทุบกระจก
บ่ทุบดอกมันลงทางนี้เนาะมันบ่ได้ทับ คนอยู่ในหัน
เครื่องดับเองบ่นอ
บ่โอ้คิดว่าดับเองคิดว่าเราบ่ดับดอก
นะว่าเราดับเอง
นะ
ดับเอง
แม่น
เราปิดกุญแจดับ ต้องบ่ดับ
ปิดสวิตช์อยู่มันบ่
อ๋อ
แต่จะมีคนอยู่กับเราบ่
ต้องผมแหละ
โอ้ก็ขึ้นเบื้องน้ำกันนี่ล่ะ
บอกว่าขึ้นมาได้ขึ้นมาได้แล้วแบบนั้น
โอ
คือตอนแรกนี่
เพราะว่ามันมือนะมัน
้
มันเป็นยังไงคือมันตกถังหนึ่งก้อนบ่
เหล็ก มันจะนั่นมันเพราะเหล็กมันนั่นนะครับเหล็กมันมือเลย
มันลื่น
อ๋อมันเป็น ตีนไก่ซื่อๆหางน่ะผมเดียวบ้างน่ะ
ใช่ครับว่ามันคือพื้นที่มันเลย
แล้วมันลาดมาทางนี้มันบ่อ๋อ
อืม ขึ้นนำกันบ่ครับกับอัน
ว่าครับผมไม่ได้ขึ้นผมเป็นคนที่
กับโชเฟอร์
ผมหาสร้างมัน
หลังเรามันเป็นยังไง
อ๋อ เป็นผู้เบิ่งให้เรา
อยู่ล่าง
ปีกาย
<laughs>
ที่เอารถ ลงทางที่เราก็เอาใช่มาสร้าง
ยึดเป็นกองกลาง
แต่ยึดใส่กอกลาง
มันมือเหรอ
ย้อนอันนี้เลย
มันมือ
รุ่นใหม่ซะแม่นี่รุ่นติดลายแยกมาตัวนี้
ไม่ล่าสุดเหรอครับ
เออ
ไม่ล่าสุดอ่ะ
เออ
คันนี้นี่จอคือจังไอ้ครับนี่บอกจอยังไง
ครับ
มันบอก
ตัวนี้มันสิเป็นตัวออกมาใหม่เลยครับตัว
ไม่ ตัดครับไม่
จอเครื่องผมละตัวนี้
โอ้
ว่าไงท่าน เออ
แล้ว
แล้วเราบ่
แม่น
แล้วก็ เดี๋ยวไอ้ไปจ่ายเงินมาดอก เดี๋ยวบอกเล่า อันแล้วก็ เอามาพี่ หนองบัวร่วมสร้าง
หนองบัวรวมช่าง
เออ
มันอยู่ไหนล่ะ
เอามาจากหนองบัวร่วมสร้างทีเดียวนี้ ลงกึ่งหนองบัวลำพู
อยู่ไหนวะไปเส้นไหนนี่
เส้นอ้อมเมือง มาทางที่
ลงเต็มตีนแล้วยังผมลงอะไรก็ได้
อ๋อเดี๋ยวสิไปดอก
เพราะมันจะเห็นไหมเพราะมันจะขึ้นจริงๆ
ครับ
แสดงว่าผมขึ้นแล้วมันลงแห้งเลยนะ
จังหวะมันเบี่ยงบ่ครับ จังหวะขึ้นสิสุดหม้อมันบ่หม่องเนินบ่
ขึ้นสโลปขึ้นจริงๆ
เออสโลปขึ้นเออ จังหวะตึ๊บมันก็ไหลเล่นมาบัดนี้
เพิ่นขึ้นท่านี้เลยที่รถ
ขึ้นท่านี้เลยรถ
ตาย
เออ
บูมมันก็ต้องอยู่ข้างคำกของไว้พร้อมกว่า บูมอยู่กลางรถเลยจนไม่กล้าเลย นี่ก็ท่านชายที่ต้องติดกลางเลย
ลงงอแขนเขาขึ้นท่านี้เลย
มันต้องห้อยบูม
มันอยู่ปากแม็กซ์เนาะ
ผมว่าจะเบิ่งอันนี้เนาะ
แต่ว่าเสียตัวมันสิตกนี่คนมือไปถึงคนหรอก แล้วก็ ตอนตก มือแรกคนก็เกือบพูดมันนะแต่มันมาอยู่ อย่าง ค่
ายกเอาไว้ แต่ว่า ผมไปเทียบ
SY 215C
ต้องผมอะไรบางอย่างความเสียหายมันต้องประมาณ400,000ขึ้น
สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ มีพลาดกันได้ครับผมพี่น้องระมัดระวังกันดีๆ นี่แหละ สาเหตุที่เอารถขึ้นย่ามใดผมบ่ปาขางสารวัตรครับ นี่แหละ ผมกลัวพลาดแบบนี้แหละ ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ สาเหตุ ที่ผมไม่อยากได้รถ ที่มันมีช่วงล่างกว้างๆนะครับ เฟรมกว้างๆนี่ก็แบบนี้แหละครับ เนี่ย คือรุ่นนี้มันกว้างครับ สาเหตุที่ผมเอาตัว 200เนี่ย ว่าตัวนั้นมันแคบนะครับ มัน3 เมตรถ้วนนะครับ อันนี้มัน3 เมตร 20ครับ มันกว้าง มันดีอยู่ก็จริงครับ เวลาทำงานนะครับ แต่ว่านี่แหละ เวลาแบบนี้ครับมัน เปอร์เซ็นต์ที่โอกาสที่จะพลาดเวลาขึ้นเทรลเลอร์ มันสูงกว่าครับ สูงกว่ามาก ๆ เลย เป็นเทรลเลอร์ใหม่ครับ เทรลเลอร์ของ เสี่ยเจ้าของรถเลยนะครับผม
เงาแกเงามาหา
ซื้อเทรลเลอร์มาใหม่นะครับ ก็เลยลองเอาขึ้นนะครับ
มันมา
ขึ้นย้ายงานครับ ย้ายงาน เถ้าแก่ขับเองนะครับ
มีรถเปลี่ยนรถเองไม่
ลองเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นแล้วก็น่าจะเดินขึ้นเลยนะครับ มันเป็นสะพานนะครับ รถเป็นสะพาน
ไม่มาใส่เลย กูนี่เห็น อาใส่
น้ำมันโซล่าคือน้ำมันหยังนอเนี่ย
สีหัวสีก็หน้าตาก็เขา
เจ้า
อ๋อ บ่เกี่ยวกับอุปกรณ์
วางเขาเบิดนี่ล่ะเล็กเนี่ยเขา
ทั้งหมดแนวเลย
แม่นครับเล็บเขายังเขาสีเขาทุกอย่างของเขา250,000
อืม
อ๋อ บ่แพงหรอก
นะผมร้อนบ่แพงแล้วเหลือต้องถึงกัน
แม่น
เราไปเอารถเล่าดอกครับมากู้ป่ะเนี่ย
ครับว่าอยู่บ่ไกลว่าซั่น
อืม
ผมโทรถามมัน
เสียม่านได้นะครับเนี่ยไกลมากติ
ตั้งใจมาเบิ่งกัน
ฮะ
ตั้งใจมาเบิ่งกันนี่แล้ว
เต
ได้ยินว่า แมคโครตกทั้งคู่ว่าซั่นว่าที่เหนียว หรือว่ารถพี่สมบูรณ์เนี่ยฟ้าวขึ้นมาเบิ่งกันนะ
ครับ ว่ามัน
เขานิสัยดีพี่สมบูรณ์
อืม
ปีเราให้แต่ผมล่ะให้เราบ่เป็น ผู้หลายปีแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราเล่นรถใหม่ไม่จะใหม่
อ๋อ เนาะ
รถเราบ่แม่น 5-6 โล
รอติดตามชม ตอนเก็บกู้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ